วันนี้เราก็มาเล่าเรื่องชีวิต ช่วงที่มาถึงช่วงแรกเกี่ยวกับ การ มีรถการทำใบขับขี่นะฮะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า มันเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันตอนที่มาถึงว่า เราเคยคิดมาตลอดว่าเมืองนอกเนี่ยมัน น่าจะอยู่ได้โดยที่มี การขนส่งสาธารณะที่ค่อนข้างเป็นระบบระเบียบแล้วก็พึ่งพาได้แต่มันก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่ทุกที่ที่ทำได้อย่างนั้นนะฮะ เมืองที่มาอยู่เนี่ยก็เป็นเมืองมหาลัยแต่ก็เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนัก แต่ละที่เนี่ยอยู่ห่างกันค่อนข้างมากแล้วก็หลังจากที่มาใช้ชีวิตอยู่ได้ ช่วงแรกซึ่งเช่ารถอยู่เนี่ยก็ รู้สึกอย่างชัดเจนอย่างที่มีคนเคยบอกไว้หลายคนที่เคยมาอยู่ที่นี่นะฮะว่าการมีรถนี่น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ก็เลย ตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องหาทางมีรถมาใช้ให้ได้แหละ ก็รถเนี่ยด้วยสถานการณ์ตอนที่มาถึงเนี่ย หลายท่านคงพอทราบว่าสถานการณ์โลกก็คือ มีชิป shortage นะฮะแล้วก็ทำให้ มันมีผลต่อการส่งมอบรถใหม่ทำให้ราคารถมือสองที่เคยคิดว่าราคาก็ไม่น่าจะโหดร้ายมากนะราคามันสูงขึ้นมามากๆเลยราคารถที่พอน่าเชื่อถือราคาแล้วก็ไม่ได้เก่ามากเนี่ยในระยะประมาณ อายุ5ปี7ปีนี่ยังไงก็มี 15,000 เหรียญอัพนะครับนี่ถ้าเกิดรถที่เพิ่งมีอายุปี2ปีนี่เกิน 20,000 เหรียญสบายๆเลยนะฮะในขณะที่รถใหม่ก็ มีในราคา 20,000 ต้นๆหรือหมื่นปลายๆก็มีเพราะฉะนั้นมันจะเห็นว่ามันใกล้กันมาก นะฮะ และการที่จะมีรถที่นี่ได้คือเล่าเรื่องใบขับขี่ก่อนดีกว่าก็คือ ตอนแรกก็คิดว่าก็สงสัยเหมือนกันว่ามาถึงเนี่ยต้องทำใบขับขี่ไหมปรากฏว่าเข้าเว็บไซต์ของDMV แล้วก็ Department of Transportation ของที่นี่ก็ผมขอเรียกรวมๆง่ายๆว่าเป็นพวกสำนักงานขนส่งนะฮะเขาก็ขึ้นหลาเลยว่า International Driver License เนี่ยใช้ที่นี่ไม่ได้ หลังจากที่ทำไปแล้วเสียตังค์500 บาทกับที่ขนส่งไทยไปแล้วก็อึ้งไปนิดนึงว่าอ้าวตกลงเราต้องไปทำใบขับขี่จริงๆใช่ไหมเนี่ย แต่ปรากฏว่าไอ้ใบขับขี่สากลที่ทำมานี่ก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าถ้าช่วงแรกมาจะเช่ารถเนี่ยยังไงเราก็พอใช้อันนี้ได้เป็นการชั่วคราวนะครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าจะหารถมาใช้เป็นการส่วนตัว อยู่ระยะยาวขึ้นมานิดนึง ก็ แล้วก็ไม่สามารถใช้รถเช่าอย่างเดียวได้เนี่ยคือยังไงก็คงต้องทำใบขับขี่นะฮะ ซึ่งใบขับขี่ที่นี่เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็น บัตรประชาชนไปในตัว ใบขับขี่เนี่ยเล่าเรื่องบัตรทั้งหลายทั้งแหล่ที่เป็น identification เนี่ย ก็คือเดี๋ยวเอาให้ดู ก็ต้องปิดข้อมูลสำคัญก่อนใช่ไหม ใบขับขี่เนี่ยตอนนี้ก็คือพกในกระเป๋าตังค์เหมือนเป็น บัตรประชาชนเลยนะฮะ ก็ นี่ ก็จะหน้าตาอย่างนี้ นะครับมีรูปเราแล้วก็มีหมายเลขประจำตัว ซึ่งบัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็ใบขับขี่เนี่ยซึ่งมี2ขั้นเรียกว่า Learner's Permit คือใบขับขี่สำหรับผู้ฝึกหัดขั้นแรกแล้วก็ Driver License ที่เป็นตัวจริงเนี่ย ทั้ง3อัน ID Permit แล้วก็ License เนี่ยทำที่ DMV หรือว่า Division of Motor Vehicle ซึ่งก็คือสำนักงานขนส่งนะครับคือสำนักงานขนส่งทำใบขับขี่ด้วยนะครับ มันค่อนข้างจำเป็นมากกับการใช้ชีวิตที่นี่เพราะว่าเวลาจะไปสมัครสมาชิก ตัว สวัสดิการภายใน ชุมชนเช่นเอาไปสมัครบัตรห้องสมุดเอาไปคุยกับเอาไปสมัครพวก สมาชิกมิวเซียมอะไรเงี้ยครับมันก็ใช้อันนี้ก็ง่ายกว่าหรือว่าถ้าจะใช้คุยอะไรกับ เจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้งแหล่การมี driver license หรือว่ามี ID ก็ง่ายกว่าเยอะซึ่ง ID เนี่ยสามารถเดินไปทำได้เลยก็ ไม่ต้องสอบอะไรทั้งนั้นก็ทำได้ขอแค่มี หลักฐานว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ในที่นี้ก็คือสัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้ permit หรือว่าใบขับขี่ permit คือใบฝึกหัด หรือว่าใบขับขี่ตัวจริงเนี่ยเราต้องสอบด้วยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าสอบใบขับขี่ที่นี่นี่มันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว ก่อนตอนที่มาถึงเนี่ยเราก็หาข้อมูลเรื่องการสอบใบขับขี่แล้วก็ได้ยินว่าโอ้โหสอบใบขับขี่ที่นี่นี่มัน ทุกคนบอกว่าเตรียมตัวตกได้เลยมันไม่น่าสอบผ่านในครั้งเดียวนะครับเราก็ด้วยความห้าวเป้งคิดว่า สอบที่ เมืองไม่สิขับรถที่เมืองไทยมาแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไรใช่ไหมฮะก็ เอารถไป รถที่เช่าเนี่ยเอาไปหัดสอบเอาไม่ใช่เอาไปหัดสอบเอาไปสอบเลยแต่ว่าใน ตัว ขั้นตอนของการสอบเนี่ยเขาบอกว่าทุกคนที่ไปสอบที่นี่เนี่ย ต้องมีประกัน ที่ครอบคลุมการเสียหายจากการ ขับขี่ยานพาหนะ เพราะนั้นพอ เราเช่ารถมาแล้วรถเช่าเนี่ยมันมีประกันติดอยู่เนี่ยเราก็พอเอาไปสอบได้ การไปสอบที่ สำนักงานขนส่งเนี่ยก็คือ พอเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถจองคิวได้นะแต่เข้าไปจองคิวปุ๊บ คิวมันไป2เดือนเลยครับก็คือผมมาถึงเดือนสิงหาแต่จองคิวทางเว็บไซต์เนี่ยก็ได้แต่ว่าคิวอีกทีไปเดือน นู่นเลย ตุลานะครับซึ่ง เราไม่มี permit เราไม่มีใบขับขี่เราคงไม่สามารถใช้ชีวิตเราไม่สามารถใช้รถอย่างสบายใจนะเราก็เลยต้องใช้วิธี walk in ซึ่งใน North Carolina ในแค่ในเมืองใกล้ๆเนี่ยมันก็มีสำนักงานขนส่งหลายที่มากนะครับมีที่ในเมืองใกล้ๆหรือถ้าเกิดใครสู้หน่อยก็หรือว่าเห็นว่า สำนักงานใหญ่ใกล้ๆเนี่ยคิวยาวหรือว่าอาจจะ busy มากเนี่ย ก็สามารถขับไปที่เมืองใกล้ๆได้เลยแล้วแต่นะครับ ซึ่งถามคนที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าไอ้เรื่อง appointment หรือว่านัดล่วงหน้าเนี่ยเพิ่งมาเกิดขึ้นหลังโควิด ซึ่งแบบคิวมันเขาก็พยายามจำกัดจำนวนคน แต่ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้บางสำนักงานเนี่ย ไม่รับคนที่ไม่นัดเลย ก็คือ walk in ไม่ได้ จะเหลือแค่บางออฟฟิศที่ รับคนที่นัดอยู่ คือบางคนเนี่ยไปถึงที่หน้าออฟฟิศไปยืนรอคิวออฟฟิศเปิด8โมงเนี่ยไปเข้าคิวตั้งแต่6โมงครึ่ง7โมง8โมงพนักงานเปิดประตูมาบอกว่าวันนี้ไม่รับนัดไม่รับคนที่ไม่ได้นัด ไม่รับ walk in คนที่ไม่ได้นัดกลับบ้านได้เลย เขาก็จะแบบ อึ้งๆนิดนึง ซึ่งอันนี้ก็สืบมาเรียบร้อยว่ามีสำนักงานไหนที่น่าจะพอรับทำบ้าง แล้วเราก็ ขับรถไป ซึ่งถามว่าต้องขับรถไปเช้าขนาดไหน ลองเทียบกับประสบการณ์ราชการไทยดูแล้วกันนะฮะ ก็เพื่อนที่อยู่ที่นี่ก็บอกว่าพี่ ไปเช้าเนี่ย คือเขาเปิด8โมงอะพี่ไป6โมงครึ่งนะก็ โอเคแล้วเราก็นึกว่าจะไปสัก7โมง15 7โมงครึ่งอะ6โมงครึ่งก็6โมงครึ่งก็แปลว่าเราต้องตื่นตั้งแต่6โมงนะครับ แล้วก็ฝากลูกไว้กับภรรยาและครอบครัว แล้วก็ขับรถไปต่อคิวตั้งแต่ที่6โมงครึ่งเลยเดี๋ยวเรา เอารูป ของ สำนักงานขนส่งให้ดู อันนี้คือหน้าสำนักงานขนส่งนะครับจะเห็นว่าเป็นกระต๊อบเลยนะฮะ <laughs> คือเป็นอาคารชั้นเดียว แล้วเขาก็มีประตูที่เอาไว้รับแขกนะครับ ตรงเนี้ยเป็นที่ต่อแถวยาวไปเรื่อยๆ ตอนมาถึงตอนเช้าเนี่ย จะ ตอนผมไปถึงจริงๆเช้ากว่านี้ อันนี้คือหลังจากทำธุระเสร็จแล้ว มันจะยังมืดอยู่ แดดจะยังไม่ลง แต่พอพระอาทิตย์เริ่มขึ้นครับพระอาทิตย์เข้าทางนี้ เข้ามาจากทางซ้าย แล้วก็ทางซ้ายของรูปแล้วก็เปี้ยง คือรอคิวถึง8โมงนี่ก็ ส่งโดนแดดเผาแน่นอนนะฮะ แล้วก็เตรียมหนังสือไปคนที่รู้แก้วเขาก็จะเอาเก้าอี้พับไปด้วย เพื่อที่จะเตรียมรอคิวนะครับ คนมาทำธุระก็จะต่อคิวกันเป็นตับก็จะขับรถมาจอดรอกันเป็นตับอย่างนี้นะครับ ตอนที่ไปถึง ก็ประมาณเกือบเกือบ7โมงก็มีคนต่อคิวอยู่แล้วประมาณ 3-4 คน ซึ่งส่ง message ถามเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยแนวโน้มดีอย่างนี้ 4-5 คนน่าจะได้ทำแล้วก็พอถึงเวลา8โมงที่ใกล้เวลา8โมงใกล้เปิดเนี่ยคนจะมากันเต็มเลย คือคนที่มี appointment นะครับ คนที่มีนัด แล้วประตูบานนี้ก็เปิดออกมา มีเจ้าหน้าที่ออกมาคนหนึ่ง บอกว่า เอาคนที่มีนัดมาก่อน แล้วคน walk in ก็ยืนรอไปเลย เขาจะทำธุระให้คนที่นัดเท่านั้น แล้วถ้าระหว่างนั้นคนที่นัดไว้ ไม่มาตามนัด หรือว่ามีช่วงเวลาที่เขาสามารถเคลียร์ธุระได้เสร็จเร็ว เขาจะค่อยๆ take walk in เข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งก็โอ้ ทารุณพอสมควร เราก็ยืนรอไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้ว่าจะได้เข้าเมื่อไหร่ แล้วก็ พอ เราก็ยืนรออยู่พักใหญ่ ประมาณ9โมงกว่าก็ได้เข้าไป ในวันแรกที่ไปถึงนะฮะ เราเขาก็แจกบัตรคิวให้ถามว่ามาทำอะไรก็บอกว่ามาทำ สอบ driver license ซึ่ง driver license เนี่ยก็จะมี2ขั้นตอนก็คือสอบ ทฤษฎีกับสอบข้อเขียน ซึ่งเราขอคุย เรื่องการสอบทฤษฎีนิดนึง การสอบทฤษฎีเนี่ย ตอนแรกเราก็ ไม่คิดว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ ปรากฏว่ามีคนบอกว่าให้อ่านหนังสือไปด้วย เพราะว่า เดี๋ยวเอาไอ้ตัว ตำรา อันนี้คือหนังสือ handbook ของการ ขับรถที่รัฐเขาออกนะฮะ อันนี้ดาวน์โหลดได้เลยในเว็บไซต์ของกรมการขนส่ง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าของประเทศไทยเนี่ยมีอะไรเป็นลักษณะนี้ไหม ไอ อันเนี้ย116 หน้านะครับ มีตั้งแต่ กฎทั่วไปเยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ผมว่าใครๆก็หาโหลดได้นะครับ ลักษณะ license แล้วก็ license มีการตัดแต้มยังไง มี โทษสูงสุดคืออะไร ถ้าเกิดโดนตัดกี่แต้มเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าคุณโดนเรียกเป่าแล้วไม่เป่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป่าแล้วเกินโดนตัดกี่แต้มอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเจอรถนักเรียนทำยังไง ในแต่ละ พื้นที่ แต่ละเส้น speed limit โดยส่วนรวมประมาณเท่าไหร่ คือรู้เราสามารถรู้ได้ไกลๆว่าถนนเส้นไหนเนี่ย speed limit ประมาณเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เขาบอกรายละเอียดเยอะมาก ซึ่งบางรายละเอียดเนี่ยก็คือไม่อยู่ใน สิ่งที่พวกผมเคยอบรม แล้วก็ ที่ผมเคยอบรมที่เมืองไทยตอนจะสอบใบขับขี่ก็ไม่มี แต่ว่าก็เคยประสบเหตุด้วยตัวเองมาแล้ว เช่น ปรากฏการณ์ถนนลื่นเมื่อฝนเพิ่งตกหรือ hydroplane แล้วสามารถถ้าเกิดรถมันเริ่มไกวเนี่ยเราต้องทำยังไงมีคำแนะนำหมดเลย ถ้าเกิด มีหิมะเราต้องใส่โซ่นะแล้วต้องแบบขับด้วยความเร็วประมาณเท่าไหร่เป็นระยะข้างหน้าประมาณเท่าไหร่ หรือรายละเอียดแม้แต่ว่า ถ้าเกิดมีเด็กอยู่ใกล้ๆ หรือว่าเพื่อความปลอดภัยคุณควรจะเดินลงมาดูรอบรถก่อนที่จะถอยรถ การ back up รถ หรือว่าการถอยรถเนี่ยควรจะมองด้วยตัวเองทุกครั้ง อย่าพึ่งแต่ตัวกล้องที่อยู่ท้ายรถเนี่ยครับ ซึ่ง อันนี้รู้สึกว่าทำให้การสอบของเขาเป็นการสอบที่ มีความรู้แล้วก็กฎจราจรที่จำเป็นต่อความปลอดภัยของคนส่วนรวมด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างประทับใจมาก แต่ก็ทำให้เราต้องอ่านหนังสือเพิ่ม เพราะว่าข้อสอบเขาครอบคลุมเรื่องพวกนี้ด้วย เช่นถ้าเกิดเราโดนถามไปว่าถ้าทำเนี้ยโดนตัดกี่แต้ม คือเอาความรู้เมืองไทยไปสอบก็ไม่ได้แน่นอน เราก็เลยต้องอ่านเรื่องพวกนี้ไปด้วย แล้วก็มันก็จะมีเว็บไซต์ให้ลองทำข้อสอบนะครับ ว่าการอ่าน traffic sign หรือว่าสัญญาณป้ายจราจรนะครับ ลักษณะว่าไฟกระพริบเหลืองไฟกระพริบแดงเป็นยังไงแปลว่าอะไร ถ้าเกิดเข้ามาพร้อมกันแล้วใคร ไปก่อนไปหลัง ซึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจใหม่ระดับหนึ่ง เพราะว่าที่นี่เป็นถนนที่ พวงมาลัยอยู่ซ้าย แล้วก็วิ่งถนนเลนขวาไม่เหมือนประเทศไทยกลับกับประเทศไทยหมดเลย ก็ช่วงแรกก็ต้องทำความเคยชินกันพอสมควร แล้วก็พอไปถึงเนี่ยกลับมาที่สำนักงาน DMV ที่สำนักงาน DMV ก็พอถึงคิวปุ๊บเขาก็ให้เข้าไป ยื่นเอกสารให้ว่าเราเข้าเมืองมาอย่างถูกกฎหมายมีที่อยู่แล้ว แล้วเขาก็ให้สอบขั้นแรกก็คือเขาจะมีกล่องไฟอยู่กล่องหนึ่ง เป็นเหมือนกล่องไฟที่เปิดไฟแล้วฉายภาพอะฮะในที่เอาไว้เล่นกับสมัยเด็กๆเป็นเหมือนแว่น แล้วก็กดเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆ แต่อันนี้เขาเป็นภาพนิ่ง เขาบอกว่าให้เอาหัวจุ่มลงไป ส่องเข้าไป แล้วเขาก็เปิดไฟ แล้วก็บอกว่า ให้อ่านสัญญาณจราจรที่อยู่ในนั้น ไอ้เราก็นึกว่า ตรวจสอบขั้นแรกที่เป็นสอบทฤษฎีเนี่ยสอบเรื่องสัญญาณจราจรหรือว่าป้ายจราจร เราก็นึกว่าจะเป็นข้อสอบมาให้เขียน เปล่าให้เห็นแล้วก็อ่านทีละอัน ออกมาเป็นภาษาอังกฤษว่าป้ายนี้บอกว่าอะไร เช่น stop sign ป้ายชะลอก็ต้องแบบ yield sign ป้าย โรงเรียนอยู่ใกล้ๆคือ school nearby <laughs> speed limit นะครับ ก็ต้องอ่านไปประมาณ 12 ป้าย แล้วก็มี limit ว่าผิดได้ไม่เกินเท่าไหร่ ก็ผ่านมาอย่างทุลักทุเล เพราะว่าตื่นเต้นเล็กน้อย <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวจะเจอแบบนี้ พออ่านเสร็จปุ๊บเขาก็ไล่เขาก็บอกว่าให้ไปที่คอมพิวเตอร์ด้านหลัง ซึ่งก็เป็นจอ touch screen บอกว่าเป็นข้อสอบทฤษฎี มีให้ทำ 25 ข้อต้องถูก 20 ข้อขึ้นไป โดยที่บอกทันทีเลยว่าข้อนั้นๆ ตอบถูกหรือตอบผิด เพราะนั้นถ้าเกิดผิดปุ๊บก็อาจจะมีขาสั่นนิดหน่อยว่าฉันผิดได้กี่ข้อ ฉันผิดได้กี่ข้อ อันนี้ก็ หลังจากที่อ่านหนังสือมาพอสมควรก็ผ่านมาได้อย่างสบายๆ นะครับ แล้วก็ถึงจุดสำคัญที่ทุกคนบอกว่าเตรียมตัวไว้เลยว่า อาจจะตกได้เสมอก็คือ Road Test Road Test เนี่ยต้องเรียกว่าวันที่ไปโชคดี เพราะว่าเขาเปิดสล็อตให้ทำ Road Test พอดี เราก็เลยแบบสอบทฤษฎีแล้วเราอุ่นใจแล้วว่าอย่างน้อยได้ learner's permit ถ้าได้ learner's permit มาหรือว่า มีใบรับรองว่าเราผ่านการสอบทฤษฎีเนี่ยเราจะติดต่อการหารถง่ายขึ้น ตอนถึงตอนนี้ก็คือยังเอารถเช่าไปอยู่ในวันแรกนะฮะเราก็เอารถเช่าไปขับ นะครับสอบ instructor หรือว่าคนคุมสอบเขาก็ออกมาพร้อมกับเรา เช็คสภาพรถขึ้นรถมาพร้อมกับเรา แล้วก็ บอกว่า เดี๋ยวขับออกถนนเลย คืออันเนี้ยที่ไม่เหมือนกับการสอบที่ประเทศไทย เพราะว่าการสอบที่ประเทศไทยเนี่ยมันจะมีสนาม แล้วก็มีชัดเจนว่าในสนามจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมฮะว่าไปจอดเทียบแล้วก็มีเข้าสองข้าง ที่นี่ไม่มีสอบเข้าสองข้างนะครับ ยากสุดของที่นี่คือการกลับรถ ใน เหมือนซอยตันกลับรถในซอยตัน แต่ว่าต้องเปลี่ยนเกียร์แค่3ครั้งนะครับ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าให้เราขับออกถนนเลย แล้วก็เขาจะนั่งอยู่ข้างๆแล้วบอกว่าให้เราต้องทำอะไรบ้าง นะครับ พอขับไปปุ๊บ ปรากฏว่าครั้งแรกก็ตก สอบเป็นการสอบตกครั้ง แรกในรอบหลายๆปี ซึ่ง ข้อดีของเขาก็คือเขาบอกหมดเลยว่าเราทำอะไรไม่ดีบ้างเราทำอะไรที่ทำให้เรายังไม่ได้ใบขับขี่บ้าง ซึ่งจุดที่ต่างกันของการขับรถที่นี่กับการขับรถที่เมืองไทย ผมไม่แน่ใจว่าท่านอื่นโดนสอนมายังไงแต่ว่าสิ่งที่ผมโดนสอนมาตอนขับที่เมืองไทยก็คือถ้าเกิดอะไรไม่ชอบมาพากลเราชะลอไว้ก่อน นะฮะหรือว่าถ้าเข้าทางโยงทางแยกหรือว่าไม่เวลาจะเปลี่ยนเลนเราก็ชะลอไว้ก่อน คือแตะเบรก แต่ว่าการสอบที่นี่เนี่ยจุดที่โดนติจุดแรกก็คือ ชะลอโดยไม่จำเป็นเพราะว่าคนที่เนี้ยถนนที่เนี้ยค่อนข้างโล่งแล้วก็คนเนี่ยจะคาดหวังว่าทุกคนจะไปตาม flow ของรถ จะไม่ชะลอโดยไม่จำเป็นทุกคนจะไปตาม speed limit และ speed limit เนี่ยคือสมมติเขาเขียนไว้45ไมล์ทุกคนจะคาดหวังว่าถ้าไม่มีเหตุถ้าไม่ได้เห็นว่าถนนแน่นจริงๆอ่ะทุกคนขับลงมาไม่ต่ำกว่า 35-40 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็ คือถ้าถนนโล่งแค่ไหนเราก็ต้องลองขับเร็วตาม speed limit ที่สมควรของถนนเส้นนั้นนะฮะ แล้วก็เวลาเปลี่ยนเลนคือถ้าเกิดถนนมันเราเช็คแล้วว่าถนนโล่งก็ต้องไปเลย จุดที่ ไม่ได้ถูกกำชับตอนที่อยู่เมืองไทยแต่คิดว่า กลับไปจะทำแล้วก็คิดว่า น่าจะทำเพื่อความปลอดภัยทุกคน น่าจะลอง consider หรือควรจะพิจารณาก็คือการมอง blind spot ที่ ก็คือการที่จะเปลี่ยนเลนหรือว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้มองที่กระจกด้านหลังด้วยกระจกของที่นั่งด้านหลังว่ามีรถอยู่ใน blind spot หรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็น่าจะต้องทำเรื่อยๆอยู่แล้ว จุดที่ ตกอีกก็คือ การขับกลับรถที่เรียกว่า three point turn คือเปลี่ยน3เกียร์เพื่อให้ กลับรถได้นะครับอันนี้ก็ซ้อมมาไม่คล่องก็เลยตกไป นะครับหลักๆก็คือเรื่องการควบคุม speed แล้วก็การเปลี่ยนเลนซึ่งใช้วิธีคิดไม่เหมือนเมืองไทยเขาให้เน้นเลี้ยงความเร็วให้นิ่งที่สุดไม่ชะลอโดยไม่จำเป็น แล้วก็การชะลอของที่นี่ก็คือแทบจะเรียกว่าอย่างเช่นถ้าเกิด approach แยกหรือว่าไปถึงแยกแล้วเราจะเช็คซ้ายขวา เราปล่อยคันเร่งเพื่อให้ไม่ทำความเร็วเพิ่มแล้วก็เช็คซ้ายขวาแล้วถ้าเกิดทางโล่ง ก็ cruise ด้วยหรือว่าไหลด้วยความเร็วนั้นต่อเป็น ลักษณะนั้นมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นเมืองไทยที่ถูกสอนมาก็คือถ้าเกิดใกล้ทางแยกก็คือแทบจะแตะเบรกไว้ก่อนเลย ก็คือเขาให้ขับด้วยความระมัดระวังแต่ว่าก็ไม่ลดความเร็วโดยไม่จำเป็นอันนี้คือจุดที่ไม่เหมือนเมืองไทย ก็เลยทำให้รอบแรกสอบตกไปแล้วเราก็ กลับมา หลบเลียแผลใจแล้วก็ซ้อม อย่างที่บอกว่าข้อดีคือเขาบอกหมดว่าเราทำอะไรพลาดไปบ้างเพราะฉะนั้นเรามีเวลาเราช่วงที่เขามีบาร์ว่าเราไปสอบใหม่ไม่ได้ภายใน1สัปดาห์เนี่ยเราได้ทบทวนหมดว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างเราอ่านทรายอะไรไม่ดีเราขับชิดเส้นเกินไปเรากะระยะไม่ถูกต้องเราต้องไปซ้อมกับรถใหม่ก็คือเราได้ซ้อมอย่างตรงประเด็นทำให้สอบครั้งต่อมาก็ ผ่านมาด้วยดีแล้วก็ได้ driver license มาตอนที่สอบมารอบแรกก็เขาตอนที่สอบเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ ใบแทนมาเป็นใบกระดาษนะครับแล้วก็ตอนนี้หาไม่เจอแหละ ใบกระดาษอยู่ไหนก็ได้ใบกระดาษมาก่อนแล้วประมาณสัปดาห์2สัปดาห์หลังจากนั้นเขาก็จะส่งใบจริงตามมานะครับตอนนี้ที่อยู่กับตัวก็จะมี license แล้วก็มี permit ที่ ให้ได้แล้วก็พก license มากกว่า นะครับ นั่นก็เป็นเรื่อง โอ้ หลังจากผ่านเรื่องนี้เนี่ยก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังเพราะว่า รู้สึกว่ามีความ ผิดคาดหลายอย่างมากเพื่อนที่นี่เขาก็บอกว่า สำนักงานขนส่งเนี่ยเขาก็ลำบากขึ้นเยอะเพราะว่า คนก็ลาออกตอนที่มีโควิดแล้วก็แต่ยังไงก็ตามมันก็มีความ เขาก็ไม่ได้ พอใจการทำงานของสำนักงานขนส่งเท่าไหร่ก็มีคนแซวว่าการทำงานของสำนักงานขนส่งเนี่ยเหมือน ภาพเล็กๆของการทำงานของรัฐบาลที่นี่เหมือนกันก็ฟังดูก็เหมือนเวลาเราบ่นสำนักงานราชการบางจุดของเรา ซึ่งสำนักงานราชการบางจุดของเราก็ถือว่าทำงานได้ดีขึ้นพอสมควรแล้วอย่างน้อยๆก็ ครั้งหลังๆที่ไปขนส่งที่ไปทำใบขับขี่สากลหรือใบขับขี่หายนี่ก็ถือว่าน่าประทับใจมากนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าที่ทำใบขับขี่ใหม่ที่ประเทศไทยนี่เป็นยังไงบ้างเพราะว่าผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้ว แล้วก็อีกเรื่อง ที่ ค่อนข้างน่าหงุดหงิดที่เกิดขึ้นกับ DMV อีกหรือว่าขนส่งที่นี่อีกก็คือตอนที่พาภรรยาไปสอบใบขับขี่ก็เจอว่า ภรรยาสอบรอบเดียวผ่านอันนี้ก็คือแบบนับถือมากเขาสอบรอบเดียวผ่านเลยเขาใช้เวลาซ้อมอยู่สักพักใหญ่ๆแต่เขาแบบไปทีเดียวได้เลยแต่ไอสอบครั้งเดียวผ่านเนี่ยเขาไป4รอบเพราะว่า นึกดูนะฮะพวกผมไปถึงที่สำนักงานขนส่ง4รอบตอนก่อน 7 โมง ไปกันอย่างเงี้ย3ครั้งแรกอะไป 7 โมง 8 โมงรู้ว่า กลับบ้านได้เลยเพราะว่าคนเขาไม่พอ ทางออฟฟิศเขาเหลือคน2คนเขาเลยไม่สามารถเปิดรับทำสอบ Road Test ได้ ต้องไปรอบที่4เนี่ยถึงจะได้สอบแล้วก็ยังดีที่สอบรอบเดียวแล้วก็ผ่านเลยทำให้ตอนนี้ก็ ใช้รถได้อย่างสบายใจขึ้นแล้วก็ พอได้ใบขับขี่มาอ๋ออย่างก็คือประกันอย่างที่บอกว่าเมื่อประกันที่ให้ซื้อติดรถไว้เนี่ยถ้าเทียบกับบ้านเราก็น่าจะเหมือนประกันพรบ นะฮะแล้วคือครอบคลุมความเสียหายต่อบุคคลแล้วก็ทรัพย์สินที่ไม่ใช่รถเรานะครับอันนี้ก็คือไม่ใช่ประกันชั้นหนึ่ง แค่ประกันชั้นนั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์การขับรถในอเมริกาเลยเขาจะถือว่าคุณมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเขาจะคิดค่าประกันแพงมากสำหรับพวกที่มาแลกเปลี่ยนเป็น exchange visitor หรือว่ามาใหม่ๆเนี่ยโดนฟันหัวแบะหมด ก็ ขั้นต่ำๆตอนที่ทำประกันเพื่อเอาไปสอบใบขับขี่นะครับคือยังไงเราก็ต้องซื้อเองอยู่ดีเอาแค่ประกันใบขับขี่ที่ประกันที่ติดมากับรถเช่าเนี่ยก็จะ ได้ใบขับขี่แบบไม่เต็มรูปแบบ ถ้าเกิดจะเอาใบขับขี่ที่เป็นใบขับขี่ส่วนตัวเนี่ยต้องมีประกันส่วนตัวแล้วขั้นต่ำเนี่ย ที่โทรคุยก็คือโดนไปประมาณเดือนละ200เหรียญ นะครับเป็นประกันที่ไม่ใช่ชั้นหนึ่งแล้วนะคูณเองแล้วกันว่าถ้าเกิดทำทั้งปีจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้พอเราได้ใบขับขี่มา เราก็เอาไปเจรจากับประกันบริษัทอื่นได้แล้วก็ได้ประกันที่ถูกลงมาพอสมควร นะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องการทำใบขับขี่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็การสอบตกครั้งแรกๆในรอบหลายๆปีก็ อันนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะหาเรื่องอื่นๆมาเล่าให้ฟังต่อสวัสดีครับ